อ่าวันนี้นะคะมามี item ใหม่ที่แนะนำตัวหอมนะคะ มีแต่คนถามว่าไปทำอะไรมาตัวหอมหอมไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ทาโลชั่น สอง ตัวนี้ค่ะ เป็นของ Pananchita นะคะ มี สอง กลิ่นด้วยกันตอนนี้คือกลิ่น วาริอองส์แล้วก็บรองส์นะคะ ตัวกลิ่นวาริอองส์เนี่ยเหมือนอะไรรู้ไหม ยิปแซงเดะเลยค่ะ ส่วนกลิ่นบรองส์เนี่ยเหมือนจาดอร์ของ ดิออร์ นะคะ ถ้าใครเนี่ยเคยดมก็จะรู้ว่าเหมือนเป๊ะชนิดที่เรียกว่าแบบเหมือนคอปก๊อปมาเป๊ะเลยอะจะเอาจริงๆนะ พวกกลิ่นพวกนี้นะ แพงมากนะคะ ไปซื้อตามร้านอ่าเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยนะคะ ก็จะแบบว่าขวดหนึ่งสี่ห้าพันบาท แต่ว่า เจแอบงกไงเราก็เลยเอาตัวนี้มาใช้ที่สำคัญคือได้ความหอมนะคะ ได้ความผิวนุ่มด้วยในคราวเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะหลอดละแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทจริงๆนะพวกเธอนะคะ ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้นะคะวาริอองตัวนี้มันหมดแล้วมันหมดแล้วบีบไม่ออกแล้วเพราะว่าเจ๊ใช้หมดแล้วค่ะ แต่ตอนนี้เราก็เลยซื้อกลิ่นบรองมาใช้นะคะ เหมือนมากเจ๊เหมือนมากนะคะ นี่โลชั่นสีขาวนวล หอมผิวมาก มันมีสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิว ทาปุ๊บซึมปั๊บเลยเห็นไหมทาปุ๊บซึมปั๊บ โหยจะบอกว่าสามีชอบมากอะ่ะ พออาบน้ำเสร็จมาทานะ โอ้โห นางถามว่าไปทำอะไรมาหอม อยากจะ กลืนกินไปทั้งตัวเลย เอาจริงๆนะ สามร้อยเก้าสิบ บาทไม่แพงถ้าเทียบกับกลิ่นไฮโซเคาน์เตอร์แบรนด์ขนาดนี้นะคะ ลองดูค่ะ ตอนนี้มีโปร สอง หลอดส่งฟรีด้วยนะคะ